การ Power Cheer นะครับหรือว่าโครงการร้องเพลงมหาวิทยาลัยภาคภูมิใจนเรศวรนะครับก็เป็นโครงการที่อยากให้นิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรได้แสดงออกถึงความภาคภูมิใจนะครับว่ามหาวิทยาลัยของเรานะครับก็ไม่แพ้มหาวิทยาลัยใดในประเทศไทยนะครับ ไฮไลท์สำคัญของโครงการนี้นะครับก็คือมีอยู่สามองค์นะครับองค์แรกจะเป็นการแสดงตำนานสมเด็จพระ Naresuan University นะครับจะมีฉากประกาศอิสรภาพแล้วก็มีการแปรทัพทั้งสิบทัพจากลิลิตตะเลงพ่ายที่เรียกว่าทศพยุหะนะครับ
ด้วยพระเจ้าหงสาวดีพระองค์ใหม่ มิได้วางพระทัยในสมเด็จพระนเรศวร และสมเด็จพระนเรศวรเอง ก็หาได้เคารพยำเกรงในบุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินพม่ารามันเช่นการก่อน มิเพียงเท่านั้น สมเด็จพระนเรศวร ยังได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถ จะเป็นภัยต่อราชวงศ์ และแผ่นดินหงสา จึงหาเหตุวางกลศึกหมายจะปรงพระชนสมเด็จพระนเรศวรเสียที่เมืองแคลง แต่ พระมหาเถรคันช่องพระราชครูลอบนำแผนประทุษร้ายนั้นมาแจ้งให้ศิษย์รัก
ด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้อยู่ในกองสุจริต มิตรภาพขัตติยราชประเพณีประพฤติทานทุจริตที่จะทำอันตรายแก่เรา ตั้งแต่วันนี้ไป มหานครศรีอยุธยากับเมืองหงสาวดี มิได้เป็นสุวรรณปฐพีอันเดียวดุจแต่ก่อน ขาดกันตั้งแต่วันนี้ไปตราบเท่ากระปวสาน
แมวเศร้า ผัดกันช่วยฉาบรวบรัดเอย มา
ส่วนองค์ที่สองนะครับจะเป็นการแสดงของสแตนเชียร์พร้อมกับเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
ยังอยู่มีขวัญในดวงใจ ยังอยู่สดุดีนเรศวร
แล้วก็องค์ที่สามนะครับจะเป็นขบวนสัญลักษณ์ของแต่ละคณะทั้ง สิบเจ็ด คณะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นพิธีมอบธงรุ่นให้กับนิสิตใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญของโครงการ Power Cheer ร้องเพลงมหาวิทยาลัยภาคภูมิใจนเรศวรครับ